ขนาดเนี่ยของ iPhone17 Air จะเตี้ยกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็บางกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเอา iPhone17 Air เนี่ยไปเทียบกับ iPhone 6 หรือว่า สวัสดีครับ พบกับ idea2morrow Official นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวๆอีกเช่นเคยนะครับ ข่าววันนี้นะครับเป็นข่าวที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะครับ นั่นก็คือข่าว iPhone17AIR หรือว่า iPhone 17 รุ่นบางนั่นเองนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ ตั้งแต่ปี 2007 เนี่ยมีการปรับรูปแบบของ iPhone ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอกลมจอเหลี่ยม เปลี่ยนวัสดุด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมสแตนเลสนะครับ หรือว่าปัจจุบันนี้ใช้ไทเทเนียมแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ ทั้งเรื่องของสเปค แล้วก็สำนักข่าวต่างๆนะครับ ที่หลุดข่าวลือข่าวนี้ออกมาว่าจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับสเปคของ iPhone17 Air เนี่ยนะครับ หน้าจอจะอยู่ที่ 6.6 นิ้วนะครับ หน้าจอเป็นแบบ 120 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรม8 จิกนะครับ กล้องหลังมีตัวเดียวครับ 48 ล้านนะครับ วัสดุของเขาไม่ได้ใช้ stainless steel นะครับ หรือว่าไทเทเนียม ตัวนี้ใช้อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับจะมีการวางจำหน่ายนะครับ เดือนกันยาปี 2025 ก็เปิดตัวพร้อมกับ iPhone 17 Series นั่นแหละครับ ข่าวๆที่แรกที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับนี่คือข่าวๆจาก Apple Hub นะครับเขาก็ได้โพสต์ทวิตขึ้นมาแล้วครับว่า iPhone17 Air นะครับถ้าเปิดตัวมาตามเนี้ยดีไซน์กล้องหลังนะครับตัวเดียวเนี่ยนะครับบางๆเหมือนกับ iPhone 6 แบบนี้จะซื้อหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหนึ่งในซีรีส์ของ iPhone 17 ซึ่งใน iPhone 17 Series ก็จะเป็น iPhone 17 ตัวรุ่นธรรมดา iPhone17 Air iPhone 17 Pro iPhone 17 Pro Max นะครับ ตัวนี้แน่นอนครับว่าเป็นตัวใหม่นะครับที่มาแทนตัว Plus นั่นเองนะครับ ทีนี้จะเอารูปให้ทุกคนได้เห็นนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max ถ้าเทียบกับ iPhone 17 Air แล้วนะครับ ขนาดเนี่ยของ iPhone 17 Air จะเตี้ยกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็บางกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเอา iPhone 17 Air เนี่ยไปเทียบกับ iPhone 6 หรือว่า iPhone 6 Plus เนี่ยความบางของ iPhone 17 Air เนี่ยสามารถบางได้มากกว่านะครับ โดย iPhone 17 Air เนี่ยมันบาง 6 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ iPhone 6 เนี่ยมันบาง 6.9 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเห็นว่าความต่างของมันมีอยู่นะครับ ก็จะบางแบนมาก ทีนี้เวลาที่เราจะใส่กระเป๋าเนี่ย ก็คงจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัววัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ มันก็ มีความโค้งงอได้ตามรูปทรงของมันแหละครับเดี๋ยวเราไปที่สำนักข่าวที่มีความเชื่อถือกันบ้างนะครับ อย่าง Mac Rumor นะครับ เขาก็ได้ทวิตนะครับ แล้วก็เขียนบทความนะครับ ที่หน้าเว็บไซต์วิเคราะห์เกี่ยวกับ iPhone17 Air นะครับว่าเขาจะมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ โดยสรุปเป็นดังนี้ครับ โดยในรายงานนะครับก็ชี้ชัดเจาะจงลงไปแล้วครับว่าดีไซน์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับโมเดลสัญญาณ 5G ตัวใหม่นะครับของทาง Apple เองนะครับ แล้วก็ iPhone17AIR นะครับมันต่างจาก iPhone16 โมเดลนะครับนั่นก็คือกล้องหลังเนี่ยมันจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้เป็นสิ่งเดียวที่เขายืนยันตรงกันนะครับ แล้วก็มั่นใจมากๆเลยนะครับ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือตัวกล้องหลังนั่นแหละครับแล้วเขายังบอกอีกว่า iPhone17 Air เนี่ยนะครับ ขนาดหน้าจอนะครับจะใหญ่ขึ้นจาก iPhone16 Plus นะครับ ก็คือหน้าจอ 6.5 นิ้ว เป็นขยับขึ้นไปนะครับ เป็น 6.6 นิ้วนั่นเอง แล้วก็body เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ได้ใช้ชิป A19 นะครับ ตัว Face ID Dynamic Island อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ กล้องหลังเนี่ยมีตัวเดียว 48 ล้าน แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยเขาจะใช้ความละเอียด 24 ล้านนะครับ และที่สำคัญได้ใช้ Apple Intelligence หรือว่า AI ของทางฝั่ง Apple ด้วยนะครับสำนักข่าวต่อไปอย่าง 9 to 5 Mac นะครับ ก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับ iPhone17AIR ด้วยนะครับ โดยเขาได้รายงานนะครับ โดยเขียนข่าวที่หน้าเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ความมั่นใจเดียวนะครับของ 9 to 5 Mac เนี่ยเขามั่นใจเลยนะครับว่า body เนี่ยมันเปลี่ยนแน่ๆแหละนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวกล้องนะครับ มันมีเลนส์เดียวนะครับ ก็คือเลนส์หลังนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกับ iPhone 17 Pro ซึ่งมีทั้งหมด 3 เลนนะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยไม่ใช่แบบเดียวกันกับรุ่น Pro แน่นอนนะครับ เพราะรุ่น Pro เนี่ยยัง confirm ว่าใช้ไทเทเนียมอยู่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมาใช้สแตนเลสหรืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ครับจะได้เป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมนะครับใน iPhone17AIR นะครับสำหรับรายการผลิตนะครับ คาดการณ์นะครับว่าปีหน้าจะมี iPhone เปิดตัวนะครับ ทั้งหมดเป็นรุ่นต่างๆ ดังนี้ครับ iPhone 17 iPhone 17 Pro iPhone 17 Pro Max iPhone 17 Air และรุ่นพิเศษครับ iPhone SE Special Edition รุ่นที่ 4 นะครับ รุ่นนี้น่าจะมีการเปิดตัวก่อน iPhone 17 Series นะครับ โดย iPhone 17 นะครับ รูปร่างหน้าตาและสีนะครับ น่าจะเป็นไปตามนี้นะครับ ส่วนสีของ iPhone17Air ตอนนี้ที่เห็นนะครับ จะเป็นสี Space Gray แค่นั้นเองนะครับ สีอื่นยังไม่ได้มีข้อมูลหลุดออกมาแต่อย่างใดนะครับและนี้แหละครับเป็นข่าวที่นำมาฝากกันสำหรับ iPhone17Air นะครับ ที่หลายคนสงสัยว่าจะมาจริงไหมนะครับ มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับทิศทางข่าวไปในเชิงบวกครับ มีทิศทางของความเป็นจริงประมาณ 60% ถึง 70%แล้วละครับ ยังไงก็ต้องตามดูกันต่อไป ถ้ามีข่าวหลุดอะไรผมจะรีบมารายงานให้กับทุกคนได้ทราบทันทีนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนมีความคิดเห็นว่ายังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ